สวัสดีค่ะ ดิฉัน นีรนุชบุญรอด ฝ่ายวิจัยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะมาแนะนำทุนพัฒนาศักยภาพผลงานวิจัย Fast Track ให้ทุกท่านค่ะ ทุนวิจัยพัฒนาศักยภาพผลงานวิจัย Fast Track เป็นทุนสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม ที่มหาวิทยาลัยจัดสรรให้แก่ผู้รับทุน เพื่อดำเนินโครงการวิจัยที่ผู้รับทุนเสนอขึ้นตามความสนใจ ในประเด็นที่สอดคล้องกับนโยบายและแนวทางการวิจัยของมหาวิทยาลัย และที่คณะกรรมการกำหนดขึ้นในแต่ละปีงบประมาณค่ะ เรามาดูเรื่องคุณสมบัติของผู้ขอรับทุนกันค่ะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัย ที่เป็นข้าราชการพลเรือน ในสถาบันอุดมศึกษา หรือพนักงานมหาวิทยาลัย และให้รวมถึงผู้ปฏิบัติงานอื่นที่จ้างตามระเบียบของมหาวิทยาลัย สอง ต้องไม่เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย ซึ่งได้รับทุนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน หรืองบประมาณจากกองทุนวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่อยู่ระหว่างการวิจัยหรือการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ หรือค้างส่งรายงานการวิจัย และการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ สาม ต้องไม่อยู่ในช่วงระยะเวลาการลาศึกษาต่อ หรือลาปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการ หรือเป็นผู้ถูกยืมตัวไปช่วยราชการณหน่วยงานอื่นค่ะ เอกสารการขอรับทุนนะคะ หนึ่ง บันทึกข้อความเพื่อเสนอขอรับทุนสนับสนุนการวิจัย สอง ข้อเสนอโครงการวิจัยจำนวน สอง ชุด พร้อมซีดีบันทึกข้อมูล ในรูปแบบไฟล์ Word จำนวน หนึ่ง แผ่น สาม หนังสือรับรองจริยธรรม การวิจัย หนึ่ง ชุดค่ะ ผลงานวิจัยที่นำมาปิดโครงการวิจัยนะคะ ต้องมีผลงานที่ได้รับการตีพิมพ์ เผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติที่ปรากฏในฐานข้อมูลสากล ได้แก่ ฐานข้อมูลการจัดอันดับวารสาร เอส เจ อาร์ ฐานข้อมูล ไอ เอส ไอ ฐานข้อมูล Scopus ที่ถูกจัดอยู่ในการจัดอันดับของวารสารไม่น้อยกว่าควอไทล์ที่ สาม นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถปิดได้ตามระยะเวลาในสัญญากำหนด ก็สามารถขยายระยะเวลาได้จำนวน สอง ครั้ง ครั้งละ เก้าสิบ วันค่ะ ถ้าอาจารย์ท่านใดที่สนใจทุน Fast Track นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ตามลิงก์ที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ และก็สามารถโทรเบอร์ เจ็ดสามแปดห้า นะคะ ติดต่อนีรนุชบุญรอดค่ะ